ครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม Chanawat อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม raise a floppa อีกเช่นเคยนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับผมว่าเอ่อตอนนี้ raise a floppa นี้ได้กลับมาเปิดแล้วล่ะครับผมนะเย้มาเร็วมามามาโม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  เอ่อครับผมก็ตอนนี้หลังจากที่เข้าเกมเข้ามาก็วันนี้ได้มีคอนเทนต์ไอ้นี่มาอีกแล้วครับผมก็หลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ขออย่าให้มีแบนอีกรอบแล้วกันนะครับผมนะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรมั่งที่เราเคยรีวิวไปแล้วแต่บางทีก็มีลืมบ้างอ่ะครับผมนะไหนไปดูใน shop dot com ดิจานแมวนี่ซื้อแล้วใช่ไหมนมก็ต้องเติมให้ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกมั้งน่าจะเติมมาให้อยู่แล้วของเรามีหรือยังวะอ๋อยังไม่มีโอเคโอเคเติมนมไปจานแมวเอ่อน้องของน้องลูกแมวนะโมมี่ซื้ออ่าแล้วก็มีอ่ามีดาบ Floppa Sword Floppa Shield เอาไปซื้อทั้งสองอย่างเลยเพราะมันจะได้สู้เองมากนอกจากจะแดกไปวันๆ อันนี้ Floppa คูณสองนี้อะไรวะ Bigfoot Jeans อ๋อเงิน drop คูณสองก็ drop item มาอะไรก็ได้นั้นผมต้องไปเด็ดไอ้นั่นใหม่ผมต้องไปเด็ดแล้วแล้วเราถือนมมาทำไม <laughs> maid ก็เติมให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเคได้มาแสนหนึ่งตั้งแต่หลักล้านนี้ยังไม่ค่อยได้เลยนะเอ้ยแล้วเห็นมี ยู เอฟ โอ ด้วยไหนเดินไปดูดิ ยู เอฟ โอ มีด้วยเหรอวะเราไม่เคยเห็นเลยกดเข้าไปได้ข้างในได้ไหมเนี่ยเอเลี่ยนนี่หว่า Hello มีระบบ trade ด้วยเมเทโลเมเทโลตี้แบ็กรูมเบคอนโคเทคอ่าฮะเงินฟอฟ้าเงินว่าคูณสองใช่ไหมแล้วก็ไลท์อะโคเทน ไลท์อะโคเทนเหรอแม่น่าจะเหมือนเล่นอีกภาคหนึ่งหรือเปล่าวะนี่แล้วมีซาตานด้วย อันเทีย ออกก่อนดีกว่าไม่รู้มีอะไรสารพัดสารเพเต็มไปหมดไปหมดเลย อันนี้เปิดมาให้อ่านทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แล้วกันนะเออซื้อเผื่อไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีตัว ไอ้นั่นสฟิงค์ไอ้เจ้าบอสสฟิงค์ไม่รู้ว่าบอสสฟิงค์นี่มันต้องมาจากไหนนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออลืมหมดแล้วอ่ะฟอปป้าหนึ่ง อ๋อมี Floppa Gunner สองตัวคือถ้าซื้อ Floppa Gunner สองตัวก็ต้องสองแสนใช่ไหมล่ะเนี่ยเพราะว่าซื้อไอ้นี่ก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย ไอ้เจ้า Bigfoot Jinx Jinx X ใช่ไหมฮะตอนนี้ Floppa เราถือดาบโคตรเท่ ถือดาบแล้วก็ถือโล่ โอ้โล่ทองด้วยนะดาบทองด้วยสุดยอด very good แล้วไม่รู้ทำทำอะไรต่อเดี๋ยวตรงนี้ต้องมี drop สักจุดสักที่หนึ่งอะและตรงนั้นอะไรแล้วตัวนี้มันตัวอะไรวะ ลืมแล้วอะตั้งแต่รีวิวมาลืมหมดเลยอะ อ่ะที่จริงอยากจะรีวิวนะแต่ลืมไปแล้วว่าตนลืมไปว่าในอัปเดตนี้มันมีอะไรมั่งหมาป่า เข้าไป เข้าไปไม่เข้าไปไม่ได้โดนอะไรเลยใช่ไหมมันเหมือนเป็นกาดนะนั่นมันน่าจะเหมือนเป็นกาดอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ Floppa Gunner เฝ้าฐานไว้นะ Backroom เปิดได้ยังว่าอยากจะเติมเอาเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยไปเติมให้ดีกว่าไปปุ๋ยเอาปุ๋ยไปเติมจะได้โตไวๆ
A few moments later.
เอ้ย raid มาต้องโจมตีเดี๋ยวซื้อดาบก่อน เออ Floppa จัดการไว้นั่นแหละสกัดดีมาก Floppa Floppa Gunner อะไรเรื่อยๆใหญ่มันเข้าบ้านดีมากเยี่ยมเยี่ยม very good เออมาอะไรตรงนี้ไปนั่นแหละยิงมัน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 เข้าไปอืมนั่นแหละดีมาก Floppa Gunner นี่แม่งมีประโยชน์จริงๆเออเอาเข้าไปยิงให้ยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลยอย่าให้มันบุกเข้าบ้านแต่เราไม่ต้องห่วงเจ้า Floppa นะเพราะมันมีดาบ น่าจะเข้ามาโจมตีได้ยากอาจจะบอกไว้ก่อนนะครับไอ้เรื่องที่มันมีในกล่องจดหมายว่ามีอะไรแปลกๆกันผมซึ่งไอ้ที่จริงผมก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่เปล่าเพราะว่าในจดหมายมันไม่แต่อะไรไม่รู้มันแปลกๆอ่ะผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่รู้สึกค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่อ่ะใครเคยที่มาเล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วมีจดหมายแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนั่นแหละครับเขาส่งมาให้กวนตีนเฉยๆอ่าตอนนี้เงินเรามีหนึ่งแสนใช่ไหมครับผมนะก็มาซื้อไปเลยอ่าเงินเริ่มคูณเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับผมนะแล้วต่อไปก็ต้องซื้อเจ้า Floppa Gunner ตัวที่สองฮะแล้วก็ตามมาด้วย Popcat Guppy Cat อ่าเอออันนี้ก็ดีนะเป็น patch update ที่ดีมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แตะถึงหนึ่งล้านเลยครับผมนะซื้อขี้เกียจมาเก็บค่าเช่าด่วนเอาไป thank you rider ขอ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 จะอยากได้อยากจะเอาตังค์อ่ะต้องซื้อเจ้าตัว Gunner สองตัวโอเคเงินหนึ่งแสนมีมาเร็วมากอ่ะมาเยอะเยอะมากอ่ะนั่นเงินมาเร็วอ่ะโอเคซื้อ Gunner ตัวที่สองครับผมไปซื้อเรียบร้อยแล้วก็เอาปุ๋ยไปปลูกเออเอาปุ๋ยไปลดให้มันโตขึ้นให้มันโตไวๆหน่อยเอ้ยว่าแต่นี่กระดูกของใครวะกระดูกนี้เอาไปให้หมาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดกระดูกตัวนี้ต้องเอาไปให้หมาให้หมาแทะเล่นนะแล้วหมาไปอยู่ไหนแล้ววะเอ้ yo what's up นี่มาเอากระดูกให้กินมาให้แทะเล่นซะดีๆอันนี้นี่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 เอามาเอากระดูกมาให้แทะเล่นนะให้ได้ไหมเฮ้ yo อ่ะเอาไปแทะเล่นซะนั่นแหละ very good boy อ่าอ่าโจรบุกดูซิอ่ะสมมุติถ้าเรายืนเฉยๆดูซิว่ามันจะสกัดได้ไหมเออถ้ามี Floppa สองตัวนี้ก็ น่าจะจัดการได้เร็วกว่านี้เยอะเลย แต่ถ้าเป็นช่วงที่บอสที่ไอ้เจ้าบักเอ่อ เอ่อเจ้าสฟิงค์ตัวบักควายอ่ะ ผมว่าน่าต้องเข้าไปเสริมด้วยตัวเองดีกว่าครับผมนะแต่รู้สึกว่าเจ้าถ้าเกิดว่าเราไปตีบอสเจ้าเอ่อสฟิงค์อ่ะเจ้าแมวสฟิงค์ตัวใหญ่อัน ข้อดีของมันก็คือ ตัวนี้มันจะ drop เงินเยอะมาก drop แบบโอ้โหโคตรเยอะน่าจะ เกือบเป็นแสนหรือไม่ก็เป็นล้านกว่าสำหรับคนที่แบบว่าถ้ามีตังค์เป็นล้านแล้วอ่ะ อ่าอะไรวะ เออใครก็ได้มาไปให้กูที <laughs> ข้อความแม่งยาวมาก เอาละไปเอาละไปเก็บเกี่ยวผลแป๊บ ได้เห็นว่ามันมีระบบไอ้นี้ด้วยระบบ multiplayer สามารถสร้างห้องได้เล่นสี่คน แต่เราต้อง create serve ด้วยตัวเองอ่ะมีแล้วมี join serve ด้วย อ๋อ join serve โดยการใส่โค้ด ของเซิร์ฟเวอร์อื่น create serve อ่าเราสร้างเอง เราไม่มีลิงก์มั้งนะ join serve โอ้มี join serve คนอื่นด้วยเหรอวะ very good จริงๆอ๋อ เรามาเลี้ยงเราต้องมาเลี้ยงฟอปป้าที่นี่ด้วยกันสี่คนก็คือเลี้ยงได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย แต่ก็ดีนะอืม ใครอยากจะอยากก็อยากนะ แล้วก็มีการระบบมีการ ในห้องมีการระบบเตะระบบแบนไปเรื่อย very good
A few moments later.
ก็คลิปมีแค่นี้แหละครับผมสำหรับ raise a floppa นะครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเท่าที่ซื้อมา เท่าที่เราทำมาก็คือมีซื้อ Floppa Gunner สองตัวแล้วก็ทำ Floppa ให้มันเป็นให้มันถือดาบให้ไปสู้กับพวกโจรได้นั่นแหละครับผมนะอ่าแล้วก็ คุณเพิ่มอ่าซื้อ Bigfoot Jix X เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมคูณเงินให้เร็วขึ้นนะเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ส่วน part ต่อไปจะเป็นอะไรนี้ก็รอติดตามได้เลยครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ว่าต่อไปจะเป็นอะไรครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ